วันนี้พามาดู หลังคารถตุ๊กๆนะคะ ทุกคนหลังคารถตุ๊กๆแบบนี้มันเป็นเศษเหล็กนะคะ เป็นเศษเหล็ก และเวลาซื้อนะคะ ทุกคนถ้าหักไม่เป็นนี่ขาดทุนเลยนะคะ
Bukan piye iki?
ถ้าหักไม่เป็นนี่ขาดทุนเลยเพราะว่ามันเป็นเหล็กที่ผุผุพังๆแต่เวลาซื้อลูกค้ามันก็ไม่ได้ได้กำไรอะไรมากมายนะคะ ทุกคนราคาเศษเหล็ก ซื้อเหล็กที่เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็ดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่บางครั้งเราก็เลี่ยงไม่ได้นะคะ ของแบบนี้เราเลี่ยงไม่ได้ เราก็ซื้อมาเราก็ต้องหักให้เป็นนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูค่ะ อันนี้พี่หลีซื้อมาเหล็กห้าสิบโลเลยนะคะทุกคนแต่จริง ๆ มันหนักมากๆเลยนะคะ หนักเกือบร้อยโลค่ะ มันหนักอะไรคะนี่คะ มันหนักนี่ค่ะ ไม้มีไม้มีโฟมอมน้ำ เอ่อมีไม้มีโฟมอมน้ำแบบนี้ค่ะ ทุกคนแบบนี้ค่ะ นี่ถ้าหักไม่เป็นนี่ขาดทุนเลยนะคะ การหักบางครั้งต้องหักให้เยอะไว้เลยค่ะ ลูกค้าจะขายไม่ขายก็เรื่องของเขาค่ะ เราต้องหักไว้เยอะไปเลยค่ะ หักไว้เลย เพราะว่ามันต้องมาเสียเวลาในการตัดแบบนี้ แต่ถ้าลูกค้าอยากจะขายให้ได้ราคาเหล็กของตัวเองจริง ๆนะคะ ลูกค้าก็ต้องตัดเองนะคะ ลูกค้าก็ต้องแกะออกให้เหลือแต่เหล็กจริง ๆ ถึงจะขายได้ราคาของตัวเอง แต่ถ้าอยากให้ลูกค้าอยากให้ซื้อเหมาแบบนี้นะคะ ต้องยอมรับความเป็นจริงนะคะ ว่าเราก็ต้องหักนะคะ หักเยอะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ลูกค้าบางคนบอกโอ้สแตนเลสสแตนเลสจริง ๆ เราต้องตรวจสอบนะคะ นี่คือสแตนเลสปลอมนะคะ ตรวจสอบแล้วเป็นสแตนเลสปลอมนะคะ ก็มาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ เวลาซื้อของนี่ไม่ใช่ว่า ชั่งตามน้ำหนัก เหล็กนะคะ ต้องหักให้เป็นนะคะ หักให้เยอะนะคะ ของแบบนี้ หักให้เยอะลูกค้าไม่ขายก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ แต่จากประสบการณ์พี่หลีนะคะ พี่หลีเคยได้มาหลายอันไง พี่หลีก็เลยหัก เป็นอยู่บ้างนะคะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยขาดทุนค่ะ หักเยอะไว้ก่อนค่ะ